โอ้ ใหญ่ๆ งามๆ เลยนะครับ ฟันน้ำนม ลูกนครหลวงเนาะเอื้อยนะ ราคาฮ้องหลายปานใดครับนี่ 970,000 170,000 <laughs> ครับผม อันน่ะ ทับคืนได้ ทับได้ไปครับเอื้อยนี่ ผสมได้แล้วนะครับ สำหรับพี่น้องนะครับ มองหาอนาคตไอ้พ่อพันธุ์นะครับ เมื่อกี้อ้ายเราวัดได้เท่าใดเอื้อย 150 บวกนะ น้องมาหาพ่อพันธุ์โครงสร้างสูงๆ ใหญ่ๆ นะครับ มีให้เห็นเรื่อยๆ ในตลาดซื้อขายโคกระบือร้อยเอ็ดนะครับ ชุดนี้ยังฟันน้ำนมอยู่เลยนะครับ ผสมได้แล้ว เขียวสวยๆ เลยมื้อนี้ควายใหญ่ ลูกหยังก่อเอื้อย
ลูกนครหลวง
ลูกนครหลวงนะครับ ลูกเจ้านครหลวง แข้งขาดีๆ เลย เอื้อยผมขอเบอร์โทรฝากพ่อแม่พี่น้องนะ
93
093 536
6988
ครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับ ใหญ่ๆ งามๆ เนี่ยนะครับ